อุ้ยยองแรงเกินอุ้ยยองแรงมาก
หยุดดิหยุดดิแกหยุดดิ
เคยได้เยอะสุดนี่คือกี่ดื่มฮะ
371,000 ดื่ม
โอ้
แหม คอควายลูก
ต้นคอ ต้นคอ
ว่าจะถามต่อเลยว่าเคยซื้อกินไหม บางคนก็อาจจะแบบถามกันเยอะตกลงนัดแปลงเพศหรือยัง
แล้วเราเหยียบเร็วมากปรากฏว่ารถอะหมุนนะแม่หมุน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  อุ้ยจะตายเมื่อกี้
เมาแก๊งหิ้วหวีดีกว่า
ค่ะ
ใครแรงสุดในรุ่น
ถ้ามีเรื่องนัดว่าน่าจะเป็นพี่มิก เพราะมิกก็เด็กคลองหกอ่ะเอใครน่าจะเป็นฝ่ายเชียร์ลีดเดอร์เอ้เอาเลย อีตูนน่าจะนั่งแดกเหล้าต่อแบบไม่สนใจอีตูนก็ไปเรื่อย
เรามาที่นี่เลยนะคะบาร์โฮสอันดับหนึ่งของเมืองไทยค่ะแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะนางงามสาวสองคนสวยสู่ beauty blogger อันดับหนึ่งเมืองไทยขอต้อนรับนัท นิสามณี
สวัสดีค่ะ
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 เป็นไงคะวันนี้ฉันชวนคุณมาบาร์โฮสเลยนะคะ
ก็เลยแต่งตัวจัดเต็มเลยค่ะแม่
เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเราไปจอยเลยดีกว่า
แม่เราลานเวอร์ไปป้า แสงสีไฟไฟเวอร์มาก
มันเลิศชุดแบบเล่นแสงมากอ่ะต้องไปหาสวัสดีค่ะ
มาดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกสาว
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่แอสการ์ดบาร์โฮสนะคะบาร์
กับสวัสดีค่ะ โอ
มาม่าวีนัส
โฮสอันดับห้นึ่งมาหานัทสิคะนัทป้อนลูกๆชอบแบบไหนแม่ก็จะป้อนใส่ปากใส่ตักให้ลูกๆ
ตอน
เป็นหนุ่มๆ น่ารักน่ารักใสๆ 400 กว่าชีวิตนะคะ
โอ
โอ้โห
้ แอสการ์ดเห็นแต่ในหนังมาเวล
Welcome drink ค่ะลูก welcome drink นะคะ
นะโ
โอเคค่
welcome
อาชนหน่อยค่ะ
ะชนค่ะ
เชียร์ค่ะ
แม่ลดก่อน
ตาลูกสาวค่ะลูก
ได้ค่ะ
ค่ะลูก
ได้
ค่ะลูก
ได้
ค่ะลูก
ได้ค่ะ
กินแบบเซเลบ
แล้วเมื่อกี้ทำอย่างนี้ด้วยนะ หาดูก่อนกิน
เอาล่ะ
เข้มมาก
ถ้าคนมาเที่ยวแบบครั้งแรกมันต้องทำยังไงต่อ
เมื่อเราลงโต๊ะแล้วเรียบร้อยแม่ก็จะเรียกหนุ่มๆหนุ่มหล่อนะคะมาให้ลูกๆเลือกค่ะพร้อมจะดูหนุ่มหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวแม่เรียกหนุ่มๆนะคะลูกหนุ่มๆ
เยอะมาก
เยอะบอกไว้ก่อนว่านี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะร้านเรามี400กว่าชีวิตนะคะขาวพอไหมตี๋พอไหม
อ๋อเขินเลยเนาะ
หนุ่มมาโคนะคะหนุ่มมาโคมีอะไรดีคะลูก
ส่วนมากผมจะเป็นขี้อ้อนครับ
ขี้อ้อน ไหนอ้อนสิ
เมาหรือยัง
อ่ะหนุ่มต่อไปหนุ่มซูยองค่ะหนุ่มซูยอง
ชูยองลีลาดีครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
ชูครับ ยองอุ้ยยองแรงเกินอุ้ยยองแรงมาก
หยุดดิหยุดดิแกหยุดดิ
ครับ
อาจีมีอะไรดีปากหวานครับถ้าอยากรู้ต้องมาชิมครับ
อุ้ยอ่ะแม่จะอยากชิม
ยังไงบ้างลูกอ่ะ
แม่เขาปากหวานแม่ลองชิมสิคะ
ลองชิมนะ
เวลาพี่แจ๊คเขาชอบใครแจ๊คเขาจะไม่กล้าสับเขาจะขอเขาจะบิดอะไรอย่างงี้ น้องปีเตอร์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนเราจุดเด่นของเรายังไงครับ
ไม่หล่อไม่ล่ำแต่กำไม่รอบนะครับ
หมายถึงว่าเขา
คอน้องเขาใหญ่มากคือกำไม่รอบ
งานดี
แม่ขอแนะนำคนนี้ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมเป๊กไหมเป๊กไหม
อะไรก็เป๊กหมดช่วงนี้เราโสด
นะถึงสเป๊กอะถอดเสื้อก่อน
อุ้ยได้เหรอคะเราให้เขาถอดเสื้อได้เหรอคะ
โอ้ยังเมา
เยแจ็คกินไปช็อตเดียว แอปเมาไม่ไหวคือมันจะมีอย่างงี้มันจะมีเพื่อนที่แบบว่าอยู่ต่อหน้าเพื่อนด้วยกันเนี่ยคือแดกเป็นเป๊กเอ้ยแดกเป็นกลมก็ไม่เมาอยู่กับผู้ชาย
โอ้ยเมาจริงเมากล้ามเมากล้าม
เวลาเราเจอลูกค้าแอปเมาเนี่ยเราดูออกไหมคะ
ดูออกครับ
ไอ้อย่างนี้เมาจริงไหมครับ
ต้องพูดเลยต้องพูดเลย
หนูอยากรู้แม่หนูอยากรู้ไหนๆเรามา
บาร์โฮสอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เนาะซึ่งหนูว่าเวลามาเนี่ยก็ต้องมีแบบดื่มได้ drink กันอยากรู้ว่าใครเคยได้ดื่มเยอะสุดเท่าไหร่กันบ้างเอาแบบเยอะสุดในนี้ฮะเคยได้เยอะสุดนี่คือกี่ดื่มฮะ
1,000 ครับ 371,000 ดื่ม
โอ้ ถ้าคืนนี้นะพี่เอาใจพี่แจ็คนะ 2,000 ดื่มพี่แจ็คก็ให้ได้
พูดเองนะ พูดเองนะ
2,000 บาทไปก่อนไหมไม่แต่ว่าน้องก็น่ารักจริง
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะ move ไปที่โต๊ะไปเล่นเกมแล้วไปดูว่าน้องๆเขา entertain ลูกๆกันยังไงค่ะ
เย้
แม่มีความสุขอ่ะ
happy มากเลยถูกใจไหมจ๊ะ
เรียกว่าประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ตอแหลมาเที่ยวบ่อย
เหมือนกันค่ะ
หรอ
หลังจากที่เราดื่มแล้วนะคะแม่มีเกมดีๆมาให้ลูกๆเล่นค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาแนะนำชื่อกันอีกสักคนละรอบ
สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟน้อยนะครับปีเตอร์นะครับ
อาซีนะครับสวัสดีครับ
ผมมาโคครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะใครจ้องตาแล้วตากระพริบก่อนคนนั้นดื่มค่ะ
ขอก่อนนะอยากเล่นมากเลยอ่ะอยากเล่นมาก
ได้อ่ะมา
คนนี้ก่อนละกันนะมา
ได้
นับอ่ะแม่นับแม่นับ
นับ3 2 1เริ่ม
แพ้แล้วค่ะ แพ้เลย ไม่ใช่ว่าเขินผู้ชายเลยนะคอแห้งมากอยากดื่ม
โอ้เมาแล้วไหมเนี่ยเมาแล้วไหมเนี่ย เมาอ่ะ
ผมจังเลยอะค่ะ ไม่เอาค่ะ
เออ
มะนาวไรสาระกินทำไม
พร้อมหนึ่ง
จ้องตาดารามันก็เยอะ
นับนะคะ 3 2 1เริ่ม
ดูสิว่าจะมาเขินไหม แล้วอายุเยอะแล้วจะตาแห้งง่ายด้วย จะไหวไหมเนี่ย
เร็วๆขยับเข้ามาเร็วขยับเข้ามาเร็วเร็วขยับเข้ามา
คือเอางี้ยายแจ็คเขาเล่นจริงเลยเขาจะเอาจริงให้ได้
ตาจะปิดแล้วนะตาจะปิดแล้วนะตาจะปิดแล้วนะ
จะพริบแล้วค่ะ
ใช่
แจ็คแพ้นะคะจัดไป1ช็อตค่ะ เกมที่2นะคะชื่อเกมใบ้คำค่ะแม่วีจะให้พยัญชนะ2ตัวนะคะและให้ลูกๆและคุณลูกค้านะคะบอกอวัยวะในร่างกายใครตอบไม่ได้ตอบช้าภายใน3วิดื่ม1ช็อตค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะพร้อมมาก
พร้อมค่ะ
อักษรแรกนะคะ ต่อเต่าคอควายเริ่มจากน้องนัทค่ะ
ตูด
โอ้
ตา
อ่า
หนึ่ง สอง
ต่อเต่าคอควายค่ะ
คิ้วเอาคิ้วเอา
คิ้วต่อลูก
คอหอยครับ
คอหอยคอควายต่อเต่าค่ะลูก เราใช้อะไรในการ
ไม่แล้วน้องเหรอพี่เอาตูดไปแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะพี่เอาตูดไปแล้วค่ะ
ตัวได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้นะ
ตะตุ่ม
ตะตุ่ม
ผมตีนได้ไหมพี่
เอ
ต้นขาใช่ไหม
อ่ะต้นแขนนะดิ
ต้นแขนคอควายลูก
ต้นคอครับต้นคอ
ได้นะได้นะ
ถือว่าเกมนี้เสมอกันไปนะคะ ต่อไปเกมที่3ของเรานะคะอันนี้เป็นเกมที่ฮอตที่สุดมากๆในบาร์โฮสก็จะกันเกมทิชชู่สื่อรักค่ะทุกคน เราก็จะมีทิชชู่1แผ่นนะคะใช้ปากของเราแล้วก็ฝ่ายผู้เล่นตรงข้ามคาบต่อๆกันโดยที่ห้ามใช้มือนะคะลูกๆห้ามให้กระดาษหลุดจากปากใครหลุดดื่ม1ช็อตค่ะเดี๋ยวให้อาสีสอนพี่แจ็คนะคะ
เอางี้แจ็คต้องได้ 2,000 ดื่มแล้ววันนี้
มันโหดไปป้า
ใช้ปากห้ามใช้มือค่ะ
ไงอ่ะ
ดึงออกมาค่ะดึงออกมาเลย ดึงออกมา ดึงเลยดึงเลยค่ะ ดึงอีก ดึงเลยอ่ะ
พี่แจ็คแยกไม่ออกแล้วว่าตอนนี้กำลังดำเนินรายการคือยายแจ็คคิดว่ามาเที่ยวแล้วจริงๆนึกออกปะ คือ feel ว่าจะแบบจะลง drink ให้เด็กละนึกออกปะ แม่มาแล้วตาแม่แล้วค่ะ อ้าวแล้วเหลือโอ๊ยได้มาแค่นี้แม่
ถ้าลูกสาวไม่กล้าลูกสาวก็ต้องดื่ม1ช็อตค่ะ
ได้ อันนี้ สู้ แซวกูแซวกู
เหลือไหมเหลือไหมเหลือติดปากไหมปีเตอร์
ถ้าไม่เหลือนี่แพ้
ปีเตอร์ไม่เหลือค่ะทุกคนปีเตอร์ต้องโดน
ปีเตอร์แพ้
อ๋อต้องอย่างนี้เหรอ
หนึ่งช็อตนี่ไงปีเตอร์ไม่เหลือ
ล่ะ
อ๋อ
หนูอยากรู้แม่
ค่ะ
และเชื่อว่าคนดูหลายคนก็อยากรู้ว่าอุ๊ยเป็น
เออ
host เนี่ยมันเป็นยังไงยากง่ายแค่ไหน
อืม ใช่ อ่ะ
ถามตัวท็อปก่อน
ต้องคุยเก่งครับ แล้วก็ดูแล
อ่า
take care ดี enjoy
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
ต้องหล่อไหม
friendly
ต้องหล่อไหม
ได้หมดนะครับ ได้ทุกคน
อ๋อ ค่ะแต่ว่าต้องมี
ใช่ครับ
service mind
ใช่
ดูแล
การพูดคุยเป็นสำคัญครับขี้เล่น
อ๋อ ค่ะเนื้อถึงตัวได้ขนาดไหน
เคยโดนลวนลามกันหนักสุดขนาดไหนข้างหลังมีไหมฮะแบบ
มีไหมเออ
หุยพี่ลูกค้าลุกหนักมาก
ส่วนใหญ่ผมจะลวนลามลูกค้ามากกว่า ส่วนใหญ่ผมจะลวนลามลูกค้ามากกว่าครับ <laughs> ใช่ส่วนใหญ่ผม
อ๋อเหรอเป็นแนวขี้เล่นไงเออ
ผมเป็นสายมอมเหล้าลูกค้าเลยไม่ค่อยได้ลวนลามเท่าไหร่
ลวนลามลูกค้า
อ๋อ
เคยแบบว่าหลอกลามลูกค้าไหมแบบบางทีอยู่ใกล้กันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ลูกค้าจะแซวเล่น เคยไหมเคยไหม
ของผมมีครับ
เคยมีเผลอชอบไหม
โอ้แล้วทำงานอันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับ
ของผมนี่รักลูกค้าทุกคนครับ
อ๋ออันนี้เขาดูแล
อันนี้ก็เจ้าชู้เกินเอาน่ารักใสๆซีมาโคยังไงคะ
จากการที่เขาเป็นลูกค้าเราสักพักเขาก็เริ่มผมเริ่มเป็นลูกค้าเขาโดยการพาไปกินข้าวบ้างไปเที่ยวบ้างจริงๆครับ
เอาจริงวะเนี่ย เอาเหรอแล้วทำไงอะเราเสียดุลการค้าลูก
ก็เสียดุลการค้าบ่อยครับ
อ่ะแล้วถ้าถามว่า drink เยอะสุดเคยแบบว่าแบบอลังการงานสร้างก็อย่างที่บอกไป มีแบบแปลกๆไหมที่เขาแบบให้เราแบบช่วยหมายถึงว่า
ใช่
entertain อ่ะเออใช้คำผิด
ไม่ครับก็แปลกๆยังไง <laughs> อะไรยังไง
พูดก็พูดนะ
มันมีอยู่แล้วครับ
ฉันเคยมีพี่แจ็คเป็นไอดอลในการเป็นพิธีกรมาก
ต้องถามว่า
วันนี้
เคยมี
ยายแจ็คไปไม่เป็นอะไรทำงานไม่ได้
ต้องถามว่าเคยมีลูกค้าดิวกลับบ้านบ้างหรือเปล่า
โอ้ยพี่แจ็ค
จ้องตาตอนนี้ไหวไหมครับ
โอ๊ย ไม่เอาแล้ว
ให้ถามอีกรอบหนึ่ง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 
มึงถามมามึงถามเออ
โปรดิวเซอร์ฝากถามว่าเราเคยมีลูกค้าแบบดิวออกไปนอกร้านหรือดิวกลับบ้านไหมครับ
เหนื่อยจริง
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ก็แบบไปกินข้าวต่อไปทานไปดื่มต่ออย่างนี้ก็มีอยู่
แล้วมาทำงานนี้แฟนว่าไหมคะแบบ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแฟนครับ
ผมโสดครับ
เพราะว่าถ้ามีแฟนแล้วแบบแฟนไม่ค่อยเข้าใจอะพี่
อยากให้เห็นใจในมุมมองของพวกเราบ้างเพราะว่าบางทีเราจะไปจีบใครอย่างเงี้ยเขาก็จะมองก่อนสำหรับคนที่มองอคติลบกับบาร์โฮสอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่าเจ้าชู้นะหรือว่าเจอผู้หญิงบ่อยอะไรเงี้ยแต่คือพวกเราก็มีหัวใจมีความรู้สึกมีความรักเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีใครมองถึงมุมพวกนี้เท่าไหร่ครับ
เล่า แม่แจ็คมองหัวใจน้องหน่อยค่ะแม่โอ้น้องหน่อยค่ะแม่ วันนี้เราได้เปิดประสบการณ์การมาเที่ยวบาร์โฮสนะคะเราก็ได้รู้จักกับน้องๆและอาชีพนี้ความยากง่ายใดๆพี่แจ็ค ทำงานหน่อยพี่แจ็คทำงานเป็นพิธีกรมา20 ปีพูดเก่งมากวันนี้ต้องพูดอะไรต่ออุ๊ยฉันลืมสคริปต์
ตอนไหนวะ
เป็นงั้นไปเลยเอางี้ดีกว่าฉันว่าฉันเป็นพิธีกรส่งแขกค่ะส่งเด็กๆมามากขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวรายการไม่จบนะเด็กจับเอวคือนั่งขำไม่ไหว หนูมีแม่เป็นไอดอลเรื่องพิธีกรเสมอให้แม่รวยแค่นี้
ไม่มันโอ้ยแต่น้องน่ารักจริงนะคะ
ค่ะ
ก็แบบก็คือที่สุดจริงนะมามาก
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากมาทำไงคะ
อยากมานะคะก็สามารถติดต่อได้ทางแอดมินของร้านนะคะ
ค่ะ
Asgard บาร์โฮสบาร์โฮสอันดับหนึ่งหรือติดต่อผ่านแม่วีก็ได้นะคะ Walk in เข้ามาที่ร้านได้เลยแต่แม่แนะนำว่า แนะนำการจองโต๊ะดีกว่านะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาค่ะคลิงคลิง่
นี นะคะ
เมื่อกี้เราถามผู้ชายไปแล้วแม่จะถามอะไรหนูบ้างไหมเนี่ย
อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นมนุษย์ที่คุณค่า ตำนานช็อตใหม่ตำนานช็อตใหม่
อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่า
ในความทรงจำยังคงชัดเจน วันที่คุณแม่ถามนัทว่า นัทจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายของคุณแม่ นัทบอกว่า นัทขอเป็นลูกที่ดีของคุณแม่ค่ะ ความทรงจำยังคงชัดเจน <laughs> หนูตอบอย่างนั้นทำไมวะงง
คือถ้าถามตรงๆวันนั้นคืออะไรคะแบบความทรงจำชัดเจน
คือเป็นปีแรกที่อยู่ที่ฟ้าเขามาจับเวลา30วิตอนนั้นน่ะหนูเชื่อว่าสวยแค่10แต่ดวงอ่ะ90ถ้าหนูจะไม่ผิดนะเป็นพี่เอิร์กป้าถามหรือพี่อั๋นเนี่ยแหละ
ตำนาน ค่ะ พี่ พี่อ่านพิธีกร
ถามหนูคำถามอ่ะหนูไม่ได้ฟังหนูนั่งทำอะไรอยู่หรือว่าในใจโอ้พระพิฆเนศช่วยลูกด้วยพระพิฆเนศจ๋าพระพิฆเนศช่วยลูกด้วยหนูพูดแค่นี้ในหัวจนมันมีเสียง
ค่ะ ค่ะ
ติ้งกูก็ฮะก็เลยบอกเขาว่าขออีกรอบนึงค่ะขออีกรอบนึงค่ะ แล้วระหว่างนี้ขออีกรอบอ่ะ ใจมันเสียแล้วแม่เพราะว่าเวลาข้างหลังอ่ะมันลดไปเรื่อยๆแล้วแล้วกูก็แบบอีดอกเวลามันเหลือแบบไม่กี่วิ
ตอบว่าอะไรดีวะ
ใช่สุดท้ายก็ตอบไม่ตรงคำถาม
ต้องบอกว่านัท นิสามณีเป็นตำนานจริงตำนานหลายเรื่องมากนี่ก็เป็นหนึ่งในตำนานที่น่ารักน่ารัก
ค่ะ โอ้ยค่ะ
แต่ไหนๆวันนี้เราก็มาแบบบาร์โฮสแล้วถามว่ามาเที่ยวบ่อยไหม
เพิ่งได้เปิดประสบการณ์มาลองเที่ยวผู้ชายอุ๊ย
น่าเกลียด
บ้างเพราะหนูเพิ่งโสดไง
สมัยก่อนที่แก๊งฮิวหวีไอ้เพื่อนเราอ่ะที่มันไปเที่ยวมันมาโมให้ฟังไหมว่าแบบเอ้ยเนี่ยไปเที่ยวบาร์โฮสมันแบบเป็นแบบเนี้ยแบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เพื่อนในแก๊งพี่หวีเนี่ยแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันแม่พี่มิกเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า
นี้ มิกเลิม
เตาะในวงเล่าชายแท้แบบวงเล่าขาว
ใช่ แล้วนางเลิศนางได้นะ
นางเลิศนางได้จริงใช่
top form
พี่ตูนเนี่ยเขาจะเป็นไปเที่ยวแต่บาร์เกย์ส่วนน้องเอแคร์เขาก็จะเป็นสไตล์น่ารักน่ารักนัดผ่านแอปอะไรอย่างนี้หนูเนี่ยแหละเป็นคนแรกในแก๊งเลยที่มาเที่ยวอะไรแบบนี้
แบบว่า เปิดโลก บาร์โฮสมันเลิศมากแล้วจริงป้าเคยเที่ยวบาร์โฮสทอมเนี่ยจนแทบหมดตัวหมดเงินแบบเป็นแสนน่ะ
หนูก็เที่ยวบาร์โฮสอะไรเงี้ยผู้ชายก็หลายที่แล้ววันหนึ่งมันมีเด้งมาใน
ค่ะ ค่ะ
TikTok แบบว่าเป็นบาร์โฮสผู้ทอมหนูก็ไปกันเข้าไปตอนแรกพวกพี่ๆเขาก็งง เพราะว่า target ของเขาเนี่ยมันก็ควรจะเป็นแค่แบบผู้หญิงสาวประเภทแต่วันนี้เราไปอ่ะกระเทยบ้างเกย์บ้างอะไรมันไม่ใช่
ใช่
target เขาอ่ะตอนแรกเขาก็งงๆหลังๆเพิ่งรู้ว่า feel น่ารักมากแม่เวลาเรามาเที่ยวบาร์ผู้ชายเราจะมีความว่าเราแอบสวยเพราะเราเผื่อว่าเราจะได้ไง เราก็จะมี feel แบบชนแก้วค่ะ นึกออกไหม
เอ
แต่พอเราไปเที่ยวบาร์โฮสทอมอะ
อใช่ เออเราเป็นตัวตัวเองใช่ไหม
เราไม่มีความระแวงว่าเราต้องติดสวยหรืออะไรเพราะว่า
ไม่ต้องแอปเลย
ไม่ต้องแอป
จะนั่งแบบแหกเหิกอะไรก็ได้เลยยอมรับ
ใช่ปกติเดี๋ยวเพื่อนเราชนแก้วอย่างนี้มา
เออ
อาชนอีดอกชนเลิศ
อ่า
มันก็เลย joy มันเลยสนุกแม่เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนมีเพื่อนมา entertain จริงๆ
อ๋อแล้วเป็น่แสนมันไปหมดตรงไหนอะเฉียดแสนนะ
ใช มาเที่ยวกันหลายคนค่ะยอดบิลมันก็เลยดูแบบ
ค่ะ ดูเยอะ
เยอะใช
แต่ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ว่าจะถามต่อเลยว่าเคยซื้อกินไหม
่ <laughs>
ใช่ไหมเออ
เขาเรียกว่าเราก็ลองลองแม่
เลิ
คริงคร
ศเสีย จริงเหรอไม่เคยเลยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ิง คือ ต้องบอกว่าที่ลองมีประสบการณ์แบบนี้เพราะว่าหนูว่ามันค่อนข้างปลอดภัยในแง่ของชื่อเสียง
อืม อ๋ออ๋อ
หมายความว่าเพราะถ้าเรา นัดบอร์ดอะนัดเยแบบผ่านแอปอะเขาเป็นใครก็ไม่รู้
อ๋อ ค่ะอืม
เขาก็อาจจะไปเมาส์ได้เลยเปื่อยแต่คนที่ทำงานตรงเนี้ยเขาก็เหมือนมาทำงานก็ทำเสร็จก็กลับเพราะว่ามันเป็นงานเขา
อ่า ก็คือ เลยูไปก็จบ
ใช่เขาเรียกว่าทุกอาชีพมีมือโปร
อ่า
อ่ะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวมือโปร ยูทูบเบอร์มือโปรแม้กระทั่ง
เออ
ด้านของผู้ชายเขาก็มีมือโปร
งานตรงนั้นก็มือโปร เดี๋ยวสอนบ้างนะ
เดี๋ยวส่ง contact Line
<laughs> เลิศ
ยังไงอะดิวยังไงอะ
เออ
มี Line ส่วนตัว
เพื่อนแนะนำให้ค่ะเขาก็จะมีเป็นแบบเป็นแชท
อ๋อ
Line หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยดู
อ๋อ ควรถามจริงแพงไหมอะ
ทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันก็มีข้าวผัดตั้งแต่จานละ
อ่า
20จนข้าวผัดจานละพัน
แล้วอะไรมันอร่อยกว่ากันนะอยากรู้ว่านัวอันไหนนัว
หนูว่ามันแล้วแต่ feel บางวันเราก็อยากกินข้าวผัดข้างทางบางวันเราก็อยากกินข้าวผัดในโรงแรม
อ่า อ่า ไปไปมากูต้องมาถามมันค่ะเออยอมแล้วเออ
ไม่คือแม่แอปโกน
ไม่ได้แอบจริงๆอันนี้ไม่ได้แอบนี่จริงๆไม่ได้แอบนี่อยากรู้เอ้อ
อ่ะได
จ่ายเยอะสุดเท่าไหร่
แอบ
มาถึงจ่ายกับผู้ชายเหรอคะ
ค่ะ
ค่าตัวเขามันจะมีเหรียญของเขาอยู่แล้วเราไม่ได้ไปจ่ายอะไรเพิ่มเพียงแต่ว่าบางทีน้องก็มีปัญหาบ้างอะไรบ้าง
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แล้วเรา
อันนี้เรื่องจริงวะเนี่ย
เป็นคนที่ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าเวลาเห็นใครเดือดร้อนน่ะ
ต้องอบอมารี
ถ้าเราช่วยเหลือได้ให้เราช่วย
น้องเขาบอกว่าอะไร
ลีลา
น้องเขาบอกว่า
การอ้อน
คนในบ้านไม่สบายบ้างอะไร
ตำนานที่สุดตำนานเมา
คือหนูอ่ะเพิ่งมากินเหล้าเป็นเมื่อ2 ปีที่แล้ว
เออเออต้องเล่าเออ
ที่บ้านเพิ่งปล่อยให้ทานค่ะ
ค่ะอืม
เพราะตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงดูมาแบบว่าคนกินเหล้าคนนิสัยไม่ดี
อ่ะ แรด
ถ้าลูกกินเหล้าคือลูกนิสัยไม่ดีนะจนวันหนึ่งที่เราโตมากๆแล้วค่ะ
เสียคน ค่ะ
มาม่าก็เลยบอกว่าให้ไปเที่ยวกับเพื่อนได้บ้าง
อ่า
พอไปเท่านั้นแหละเราก็ไม่รู้ว่า limit มันคืออะไร
อ๋อกินอะไรก่อนนั้น
เหมือนในลำยองเลย
เหรอ
อีดอกอุ้ยกินแปลกๆเนาะ
เอออันแรกที่กินแหละ
แหละ ขมอีดอกกินได้ยังไง
เออ
จากพักเราก็เลยว่าก็กินไหวนะ
อ๋อ
มาละขมกว่านี้กูกินไหวกินไหว
เออ
รู้ตัวอีกทีคือ ภาพในหัวคือหนูอะเต้นสวยมาก
อ่า
วิไฟเฟยภาพวิดอกกูเหมือนนางเอก
มันหนังฮอลลีวูดนางเอกบอกว่าเต้น
MV รู้ตัวอีกทีนะ หนูอยู่บนเตียงแล้วลืมตามาเช้าอีกวันหนึ่ง
เออ
วิ เกิดอะไรขึ้นนะอีดอกเปิดดู
โด
IG เพื่อนแท็กกันมาเยอะมากเป็นภาพไหนรู้ไหม
ภาพอะไรอ่ะ
หนูโดน4 คนหามลงอ่ะ แล้วก็พอมาถึงรถตัวเองใช่ปะ มือไลออนอ่ะสิงโตพ่นน้ำอ่ะ อย่างนี้แล้วความพีคสุดคือเพื่อนพี่ชาเป็นเรื่องของตุ๊ดพี่ปิงปองอุ้มหนูขึ้นรถตู้ตัวเองรถตู้หนูนะ
อ๋ออ๋อ อ่า
แล้วเสื้อผ้าหนูมันก็หลุดลุ่ยเพราะแบบ
อ๋อมันเมาเออ
เราหมดสติ อุ้มขึ้นอีดอกฝรั่งนึกว่าแก๊งลักพาตัวโทร 191
ขอโทษหัวเราะ เหรอ
stop stop help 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 แบบพอคิดว่าหนูอ่ะ
โดน
โดนลักพาตัว
เออ
อีแม่ก็มาว่ากูเป็นด้วย สภาพคือเละทั้งคู่
ขอโทษหัวเราะเออ
จนแบบต้องให้คนจากบนอีเวนต์วิ่งมาว่าแบบ
หรอ
อ๋อเขาอันนี้รู้จักกันจริงๆนะไม่ใช่แก๊งลักพาตัว
อ๋อ
หลังจากนั้นมานะก็เลยรู้ว่าอ๋อ limit เท่านี้คือภาพตัดนะกินเท่านี้กำลังโอเคนะ
อ๋อ อีกอันหนึ่งพูดถึงรถ
ค่ะ
นิสาตีนผีเฉียดตายมาแล้วขับรถบนทางด่วน
อ๋อ เป็นประสบการณ์เฉียดตายมากคนเราจะตายมันแวบเดียวมันตายจริงๆนะแม่
โอ้
หนูจำได้ว่ายุคนั้นหนูยัง
อืม
ขับรถ Honda HRV คันแรกในชีวิตอยู่กับผู้ช่วยคนหนึ่งน้องวิทูลยุคนั้นหนูยังทำเป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมคลินิกที่หนูดูแลเนี่ยอยู่แถวห้วยขวาง
อ๋อ ค่ะ แรกๆเหมือนกัน เพราะห้วยขวางมันจะแบบรวบรวมมาตรงนั้นเออ
คลินิกเยอะ บ้านอยู่หัวลำโพงจำได้เลยว่าดึกมาก5 ทุ่มเที่ยงคืนขึ้นรถไปลูกวีอยากถึงห้วยขวางในกี่เพลง1 เพลงหนูบอกว่าได้หนูก็เหยียบจำได้เลยว่าเพลงอะไรนะลูก Love on Top Beyonce อีดอก แล้วเราเหยียบเร็วมากจำได้ว่าร้อยแบบร้อยเกินอ่ะ
เออ ไม่ขึ้นทางด่วนใช่ไหม
ขึ้นทางด่วนทางด่วนมันโล่งมาก
เออ
แล้วเราขับด้วยความเร็วมากไม่เมานะคะเพราะตอนนั้นยังกินเหล้าไม่เป็นอีดอกอีรถข้างหน้าคือรถกระบะไฟท้ายเสีย
ว้ายเรามองไม่เห็น
เราเลยมองไม่เห็นกว่าจะเห็นคือมันใกล้แล้ว
คือมันเจ็ดฉิวแล้วอะ
ใช่แม่แล้ว
แล้วเราทันไหม
วินาทีนั้นคือหนูอะบิดแค่นี้ แต่ด้วยความที่รถมันเร็วมากอะมันเลยสายแม่กี้ก็แบบ
อ๋อ จริงเหรอ
แล้วพอเราเบี่ยงไปอย่างงี้ใช่ไหมก็จะชนอีกดอกกูก็เลี้ยวกลับไปอีกปรากฏว่ารถอะหมุนนะแม่หมุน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 
โอ้ที่เป็นหนังเป็นข่าวมันเป็นอย่างนั้นเลย
Fast and Furious จอดได้เสร็จทำไมเลยแม่ด้วยความที่เป็นคนตลก อุ้ยจะตายเมื่อกี้ พอหันมามองหน้ากันปุ๊บ อีดอกเราเกือบตายอ่ะ อีดอกเดี๋ยวนี้เราเป็นผีตายไปทางด่วนอีดอกแต่หลังจากนั้นมาก็เลยตัดสินใจว่าไม่ขับรถเร็วแล้วก็ทุกวันนี้ไม่ขับรถเองแล้ว
ถามตรงๆมีความต้องการทางเพศไหมคะ
สูงมาก เออ
ที่สุด
สูงมากค่ะ
ก็คือแบบว่า welcome ได้เลย
welcome ได้เลยมาได้เลย
เออถ้าถามตรงๆตอนนี้คือแบบใช้ชีวิตมีทรงมีเซ็กอะไรก็ปกติเลย
จะเป็น influ เป็นดาราเป็นก็เงียนได้หมดนึกออกไหม
อืม
โอ้
ก็เป็นเรื่องปกติ
ใช
แล้วบางคนก็อาจจะแบบถามกันเยอะตกลงนัดมีหวีไม่มีหวีอะไรเงี้ยเออแปลงเพศหรือยังคนถามเยอะมาก
่ ไม่แปลงค่ะแล้วก็ไม่มีความคิดที่จะแปลงเพศเราด้วยณเวลานี้
อืมอืม ค่ะ
ตอนอายุ18เนี่ย ใช่ไหมพอเราจบม.6 ความฝันอย่างแรกเลยนะ
ใช่ใช่ มันต้องมีนมมี
อยากมีจิ๋มมากแบบ
อ่า
แต่ตอนนั้นน่ะไม่มีเงินเรารู้สึกว่าการแปลงเพศเป็นเรื่องไกลตัวมากเพราะ
อืม ค่ะเด็ก
มันใช้เงินแบบ
อืม
เยอะมากทุกวันนี้มีเงินผ่าได้ร้อยก็ไม่ผ่าค่ะแล้วนะจะบอกว่าเหตุผลหลักที่นะไม่แปลงเพศไม่ใช่เพราะว่าอุ๊ยฉันจะเป็นโดหรือเก็บไว้ลูกหรืออะไรนะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือนั้นเป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองถ้าเราแปลงเพศมาเราอาจจะทำงานได้ไม่เยอะเท่านี้หรือแบบ
อืม อ่า
ความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะเออ
ในน้ำมองว่าคุ้มไหม
อืม
ถ้าเราอยากมีมากเราจะว่าคุ้ม
ค่ะ
แต่เราไม่ได้อยากมีมากเราจะมีทำไม
เออ เออ เมาแก๊งหิ้วหวีดีกว่าใครแรงสุดในรุ่น
ค่ะ ถ้ามีเรื่องนัดว่าหมายถึงถ้าต้องตบตีกันเลยจริงๆนะไอ้นี่น่าจะเป็นพี่มิก
อืมตัวเปิด
เพราะมีเขาเด็กคลองหกเขาแบบขาลุยขาต
อ๋อ แต่ยายมิกีเนี่ยเดินมามันมีออร่าเลยนะว่ามึงมาสิ
ซื้อเจ๊อ่ะ
อ๋ออ่า
แต่หนูเนี่ยจะเป็นวางแผนแล้วว่ารถอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนอะไรหลบตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบกล้องหลังหน่อย
อ่าอ่าอ่า เหรัญยิกนิดๆเออ
ใช่ใครน่าจะเป็นฝ่ายเชียร์ลีดเดอร์ เอาเลย ตบเลยอีตูนน่าจะนั่งแดกเหล้าต่อแบบไม่สนใจอีตูนก็ไปเรื่อย
เคยมีแบบวีนจะตีกันเองไหมคะทะเลาะกัน
คือมันจะเป็นจากเรื่องปัญญาอ่อนจนเป็นทะเลาะใหญ่แล้วก็กลับมาปัญญาอ่อน
เช่น
กินอะไรอ่ะ แค่นี้เลยแม่แต่คนจะกินอะไรไอ้ยอยากไม่กินแล้วนั่น
อ๋อ
สภานั่งหัวเราะกันใหม่แล้วก็ถามเหมือนเดิมว่าจะกินอะไรอีดอกเคยนั่งเถียงกันเนี้ย2 ชั่วโมง
แล้วไม่มีใครหิวจริง
ก็หิวสุดท้ายว่าหยุดหยุดเลยนะเอางี้นะเอาแดกหม่าล่านะ
เออ
พอหนูจะลุกปุ๊บเย่ใครเอาแล้วจะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่จะกินอะไรเอาใหม่ แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยอีดอกแล้วพอตกลงได้หมูกระทะพอจะลุกอ่ะเดี๋ยวก็เป็นประสาทแดกกันหมดแม่เข้าใจปะ
เออนึก feel ออกเออวันนี้มารายการสุดฤทธิ์สุดเดชของพี่แจ๊กกะลีนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ไม่ได้เลยนะ <laughs> ดีใจได้นั่งคุยกับพี่แจ๊คเพ้ราะต้องบอกว่าดูแม่ตั้งแต่สมัยแม่แบบเมื่อก่อนทุกคนต้องดูข่าว
โอ ยไม่ได้นั่ง ทีวีพูอะไรเออทีวีพู
ใช่แม่หันซ้ายหันขวาแม่ก็จะแบบอยู่ใกล้ดาราตลอดแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ
คนที่นั่งคุยกับพี่แจ๊คคือต้องแบบเป็นคนดังอ่ะ
อ๋อ
แล้ววันนี้ คนอื่นคิดว่านัทดังไม่ดังไม่รู้แต่นัทรู้สึกว่านัทได้นั่งข้างพี่แจ๊คตรงเนี้ย
โอ้ยไม่หรอกนัดดังก็ตายคนรู้จักทั้งประเทศแล้วแบบเป็นไอดอลของเด็กนี้นะ
ฉันก็ happy แล้ว complete อย่างหนึ่ง แต่วันนี้ไงสิ่งที่หนูได้คือได้มานั่งสัมภาษณ์กับพี่แจ๊
โอ้ยเอ็นดูมากเป็นว่านะคะวันนี้ขอบคุณน้องนัทด้วยก่อนที่เราจะไปสลวนต่อนะคะเราต้องขอบคุณร้านแอสการ์ดนะคะบาร์โฮสอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ
คใช่ ค่ะ ค่ะ การันตีเลยว่าผู้ชายเลิศ
โอ้เลิศเอาเป็นว่าเราไปสลวนกันต่อชนค่ะ
น้ำเปล่าชนฉ่ำออกพรรษาเจอกัน
เลิ ศก็ใส่มะนาวก่อน